สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการทำ Disk Cleanup นะครับใน Windows เจ็ด Windows แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ Windows 10 นะครับ ซึ่งวิธีการทำ Disk Cleanup นั้นในแต่ละ Windows นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปดจุดหนึ่ง หรือ สิบ นั้นนะครับ วิธีการทำก็เหมือนกันนะครับ การทำ Disk Cleanup คืออะไร การทำ Disk Disk Cleanup คือเป็นการเคลียร์ไฟล์นะครับ temporary ต่างๆ temporary file ต่างๆ ที่เราเข้าอินเทอร์เน็ต หรือเราเข้าเอ่อทำการติดตั้งโปรแกรมหรืออะไรพวกนี้มันจะมี temporary file อยู่นะครับ หรือเรียกง่ายๆเป็นไฟล์ขยะของ Windows ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ นานๆทีเราควรทำการแบบลบพวก temporary temporary file ออกจากตัว Windows นะครับ เมื่อเมื่อเราทำการลบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะได้พื้นที่กลับมาให้กับไดรฟ์ของเรานะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เข้ามาที่ในหน้าของตัว My Computer นะครับ อันนี้พอดีตัวที่ผมทำนี่มันเป็น Windows เจ็ด นะครับสำหรับคนที่เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง หรือว่า Windows 10 นั้นก็เข้าในหน้าของ This พี ซี นะครับ เมื่อเราทำการเข้ามาแล้วเราก็ให้เราทำการทำทุกไดรฟ์เลยนะครับ อันนี้อาทิเช่น ผมจะทำการทำไดรฟ์ C นะครับ แนะนำเลยทำไดรฟ์ C นะครับ ก็คลิกขวานะครับที่ไดรฟ์ C แล้วก็เลือก Property นะครับ จากนั้นจะมีเมนูแท็บ General นะครับ ให้เลือกที่เป็น Disk Cleanup นะครับ กด Disk Cleanup ไปหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ก่อนทำอ่ะ มันจะมีพื้นที่ฟรีประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ จาก เก้าสิบเก้า ก็คือมีพื้นที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบสาม จิกนะครับ หลังจากที่ผมทำมาแล้วมันต้องมากกว่า ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ ก็วิธีการทำก็กดที่เป็น Disk Cleanup นะครับ กด Disk Cleanup Disk Cleanup จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ระบบจะทำการสแกนมาให้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ไฟล์ to delete เนี่ย ตรงนี้ให้ติ๊กหมดเลยนะครับ ติ๊กถูกทุกทุกอย่างนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ไฟล์อันนี้จะเป็นพวก temporary file นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า Windows พอทำเสร็จแล้ว Windows จะมีปัญหาอะไรพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่จะเป็น temporary file ที่เป็นเหมือนไฟล์ขยะ Windows ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราติ๊กหมดแล้ว แล้วก็กดโอเคนะครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วก็กดได้เลยนะครับ ที่เป็น delete file นะครับ หลังจากนั้นก็รอการทำ Disk Cleanup สักครู่นะครับ ซึ่งตอนการทำเนี้ยเราไม่ควรเปิดโปรแกรมอะไรทิ้งไว้เลย แนะนำว่าให้ปิดโปรแกรมทุกอย่างไว้ แล้วจากนั้นก็เหมือนเหมือนเปิด Windows ขึ้นมาเปล่าๆ เหมือนเปิด Windows เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ลองทำเลยนะครับ ตรงนี้ทำเสร็จจะนานหรือไม่นานนะครับ ขึ้นอยู่กับเราทำ temp เอ่อ Disk Cleanup บ่อยแค่ไหนนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำทุกๆ หก เดือนนะครับ แต่สำหรับผมผมทำทุกเดือนเลยนะครับ มันก็จะไวหน่อยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เมื่อกี้พื้นที่ของผมอ่ะมันฟรี ยี่สิบสามจุดสี่ อันนี้มันคือคืนมา ยี่สิบสามจุดหก ก็แปลว่ามันคืนมาประมาณ สองร้อยกว่าเมกนะครับ อันนี้พอดีผมทำทุกเดือนบ่อยๆนะครับ แต่แต่ถ้าใคร ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งอาจจะเห็นผลเลย พื้นที่จะคืนมาแบบเยอะมากเป็นจิกเลยก็มีนะครับ แนะนำว่าให้ทำทุกไดรฟ์ที่เรามีนะครับ สมมติว่าในคอมผมเนี่ยมีผมมีไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ไดรฟ์ F ไดรฟ์ G ผมก็ให้แนะนำว่าให้ทำทุกไดรฟ์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำ Disk Cleanup ให้กับตัว Windows นะครับ เพื่อจะได้คืนเนื้อที่ให้ให้มากับตัว Windows นะครับเผื่อบางคนเห็นไดรฟ์ใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็อาจจะลองทำดูก็ได้เป็นการเคลียร์ไฟล์ขยะต่างๆของ Windows ออกจากระบบนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิธีการทำ Disk Cleanup เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ